สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่ที่บริเวณต้นกันเกรานะครับ สังเกตเห็นเนี่ยคือต้นกันเกราเนี่ยที่นี่เราปลูกไว้อยู่ประมาณสัก25ต้นนะครับ จริงๆแล้วลงไว้ในที่นี่นะประมาณสัก200ต้น แต่ว่าไม่ได้ดูแล แต่ก็โตได้ขนาดนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บลูกกันเกรานะครับ เป็นผลเล็กๆนะฮะสุกแล้วตอนนี้นะครับ เอาไปทำพันธุ์นะครับ แล้วลองมาดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวขอจับกล้องซูมเลยนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปตรงนิดนึงซูม ลูกเล็กๆนะครับ เห็นไหมฮะแดงๆเนี่ย หลังจากออกดอกแล้วนะประมาณ1เดือนนะครับ ประมาณ1เดือนถึงเดือนครึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ลูกก็จะสุกนะครับ จะออกเป็นฝัก เขียวๆแล้วก็สุกเป็นสีเหลืองนะฮะนี่คือ เมล็ดกันเกรานะครับ เนี่ย หัวก็เท่ากับไม้ขีดไฟนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะฮะว่าเราจะเก็บ กันเกรานะฮะ เมล็ดกันเกราเนี่ย กันเกรานะครับ ชื่อจริงเขาเรียกว่ากันเกรานะครับ บางที่ก็เรียกตำเสา บางที่เรียกมันปลานะครับ หลายที่แตกต่างกันนะครับ ทีนี้ นะครับ จะเอาไปเพาะพันธุ์นะครับ ทีนี้เราได้เก็บได้สอยเรียบร้อยแล้ว <laughs> นี่นะครับที่สอยมาได้นะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ นี่คือ เมล็ดนี่ โตเท่าหัวไม้ขีดนะฮะ ใหญ่กว่านิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเนี่ย นี่คือ นะครับเมล็ดสุกแล้วนะครับ เตรียมจะเอาไปเพาะพันธุ์นะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บรวบรวมนะครับ ก็สอย ได้นะครับ นี่ฮะ นี่นะครับ หลายท่านบอกว่าหน้าตาเป็นยังไงนี่คือเมล็ดสุกของกันเกรานะครับ ก็ผมสอยไว้แล้วนะครับ ก็ถือโอกาสนะครับ เก็บอย่างเดียวนะฮะแล้วก็ เอาไป ตากให้แห้งนิดนึงนะครับ แล้วก็ เอาไปเพาะพันธุ์นะครับ ก็เป็นไม้ เรียกว่าไม้สมุนไพรอย่างหนึ่งนะครับกันเกราเป็นไม้มงคลนะครับ เป็นไม้มงคลนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ ใบเป็นดอกเป็นอะไรเงี้ยมีประโยชน์หมดเลย แล้วก็ในเรื่องของลำต้นอย่างเงี้ยต้นนี้ก็อายุประมาณสัก12 ปีนะฮะประมาณ12 ปี โตช้านิดหนึ่งนะครับ นะต้นนี้ก็ นะครับ ออกลูกแล้วนะครับ ออกดอกแล้วก็เป็นเมล็ดนะเป็นลูกขึ้นมานะครับ นี่คือกันเกรานะครับ ก็ที่นี่เราปลูกไว้นะฮะเนี่ยฮะ ที่เห็นนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมนะครับว่า มี กี่ต้นนะครับนี่นะครับอันนี้ ฝักยังเป็นสีเขียวอยู่นะฮะยังเขียวๆอยู่นะฮะอันนี้ออกดอกทีหลังนะครับ ก็จะเห็นนะครับฝักเขียวๆนะครับ ส่วนต้นนี้ยังไม่ออกดอกนะครับต้นนี้ยังนะฮะมันออกดอกไม่ตรงกันไม่พร้อมกันนะครับ ตอนนี้แดดจัดมากวันนี้นะครับฝนทำท่าจะตกนะครับ นี่นะครับพามาชมนะต้นกันเกรานะครับ ตอนนี้ก็เดือนมีนาคม วันที่26นะครับ26 มีนา 2562นะครับซึ่ง กันเกราที่ปลูกไว้นี้ก็ปลูกไว้ได้ประมาณสัก10 12 ปี13 ปีแล้วน่าประมาณนั้นครับผมจำปีพ.ศ.ปลูกไม่ได้แล้วตอนนี้นะครับ เพราะว่าจะปลูกหลังจากยางนาหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นนะครับ ใหญ่มากนะครับพร้อมเป็นไม้ล้อมได้นะ กันเกราเนี่ยเขานิยมเอาทำเป็นไม้ล้อมนะครับ นี่ฮะแนวนี้ก็เป็นแนวของกันเกราทั้งหมดเลยนะครับที่ปลูกไว้นะครับ แล้วก็จะมีนะครับ ที่เห็นนี้นะฮะ นี่ใช่เลยนะครับนี่ใช่เลยกันเกรานะครับ ตอนนี้ตามพ.ร.บ.ป่าไม้นะครับใหม่ที่แก้ไขเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ก็เปิดโอกาสให้เรา ปลูกไม้ยืนต้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นไม้กันเกราหรือไม้หวงห้ามต่างๆเนี่ยสามารถที่จะนะครับ ปลูกและโค่นได้ในที่ดินที่เป็นกรรมสิทธิ์นะฮะหรือที่ดินที่ได้รับอนุญาตนะครับ ก็ตอนนี้มีประชาชนให้ความสำคัญมากๆเลยในการปลูกต้นไม้ วันนี้เราก็จะเพาะเมล็ดนะฮะเพาะพันธุ์นะกันเกรานะครับ ก็มี25 ต้นเนี่ยนะครับก็เป็น ทยอยนะครับออกดอกนะครับออกดอกทุกต้นนะฮะออกดอกทุกต้นแต่ว่ามันออกไม่พร้อมกันก็ไม่ทราบสาเหตุนะครับบางต้นก็ช้ากว่านี้นะครับ แต่ตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณสัก 4-5 ต้นนะออกดอกแล้วแล้วก็ บางต้นก็สุกแล้วนะเมล็ดเนี่ยสุกแล้วสีเหลืองแล้วเหมือนที่ถ่ายภาพไม่เห็นสักครู่นี้นะครับก็นั่นคือนะฮะ เมล็ดกันเกราเป็นผลเป็นผลแล้วก็เป็นเมล็ดที่เราจะเอามาเพาะพันธุ์นะครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสเก็บเมล็ดนะฮะเมล็ดพันธุ์นะครับ เอามาเตรียมที่จะเพาะพันธุ์หรือขยายพันธุ์ต้นกันเกรานะครับ ก็วันนี้ ก็ไม่มีอะไรมากก็ขอถ่ายนะฮะถ่ายคลิปให้ท่านชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับส่วนต้นนี้มีไหมครับ ต้นนี้ก็มีนะฮะยังฝักยังเขียวๆอยู่เลยนะฮะตอนนี้ยังเขียวๆอยู่เลยนะครับ ก็ถือว่านะครับ ได้เมล็ดพันธุ์นะครับ เยอะเลยตรงนี้นะครับ มีหลายต้นเลยก็ ขอนะครับ ถ่ายคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวนะมาชมกันต่อไปว่าหลังจากเพาะพันธุ์แล้วนะเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่วันนี้ขอยุติคลิปไว้นะครับ ใน เรียกว่าในช็อตนี้ก่อนแค่นี้ก่อนนะฮะขอบคุณมากๆครับสำหรับท่านที่ติดตามนะฮะชอบใจกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ สวัสดีครับ นี่คือต้นกันเกราที่งอกแล้วนะครับ อันนี้คือเมล็ดร่วงเองนะครับ แล้วก็งอกเองเลยนะครับ นี่ฮะ ตรงนี้งอก2ต้นนะครับ เนี่ยขณะนี้ก็ สามารถถอนใส่ถุงชำได้นะครับ นะนี่คือกันเกรานะครับ โอเคครับ